เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่อง sound card อ่ะว่าที่เปลี่ยน sound card มาเป็น DAC เพราะอะไรนะครับเหตุผลง่ายๆเลยคือเซียนนะครับอยากได้ DAC ใหม่เนาะก็ไปเปิด Shopee นะครับมันก็มีตัวเลือกนะครับอยู่หลายตัวมากนะครับก็ไปเจอตัวหนึ่งชื่อว่า เอส เอ็ม เอส แอล เอ็ม สามร้อย เอส อี นะครับก็คือเจ้า เอส เอ็ม เอส แอล เอ็ม สามร้อย เอส อี เนี่ยเอ่อในตลาดนะมันมีตัวที่โหดในราคาประมาณ สามพันห้าร้อย มันมีเยอะมาก แต่ตัวเนี้ยมันมาสะดุดตาผมอย่างหนึ่งคือไม่ใช่เรื่องชิป DAC ที่เป็น Cirrus นะครับแล้วเป็น Master Hi-Fi ซึ่งโอเค DAC โอเคนะครับก็เกรดพอๆกับ สี่สามหนึ่งเก้าแปด แต่ตัวนี้มันมี op amp ใน DAC เลยนะครับแต่ไอ สี่สามหนึ่งเก้าแปด ก็ไปใส่ op amp แยกได้อีกไงเออมันมีดีกว่านี้ใน rate ประมาณ สามพันห้าร้อย มันมี FiiO เค สิบเอ็ด ธรรมดาก็มีนะครับแต่ทำไมผมถึงเลือกตัวนี้หนึ่งเลยคือ balanced แท้ครับทั้งตัวเป็น balanced แท้ๆนะครับก็คือไอ้ระบบเสียง balance เนี่ยมันจะให้ dynamic ที่ดีกว่า หกจุดสาม หรือ สามจุดห้า มากๆนะครับที่เป็น single end แล้วอีกอย่างผมเป็นคนใช้มิกเซอร์ผมเป็น engineer เรื่อง sound เนาะก็คือผมต้องเอา DAC พวกเนี้ยไปต่อมิกเซอร์เปิดเพลงหน้างานเปิดอะไรเงี้ยเพราะงั้น เอ็กซ์ แอล อาร์ จำเป็นสำหรับผมมากนะครับซึ่งผมมี DAC หลายตัวผมมี ดี เอ็กซ์ เจ็ด Pro ก็มี เอ็กซ์ แอล อาร์ แต่ตัวนั้นมันตัวใหญ่เทอะทะไงผมอยากได้ DAC ตัวเล็กๆวางหน้าโต๊ะคอมอ่าแล้วประเด็นมีบลูทูธด้วยซึ่งผมโอเคมากผมก็เลยไปโดนตัวนี้มาแต่ผมก็ยังไม่ทิ้ง เอ อี เก้า นะ เอ อี เก้า เนี่ยแม่งคือเอ่อ sound card ตัวแรกๆที่ผมซื้อแพงที่สุดแพงแพงที่สุดเลยแหละใช้คำว่าแพงที่สุดเลยเพราะมันตัวละ หมื่นห้าร้อย นะครับบวก op amp เข้าไปอีกมันก็จะประมาณเอ่อเกือบเกือบเกือบหมื่นสี่หมื่นห้าประมาณนั้นอ่ะแล้วด้วยความที่เจ้า เอ อี เก้า เนี่ยมันเปลี่ยน op amp ได้เนาะผมก็ยังไม่อยากทิ้งมันซึ่งก็ยังใช้อยู่ตอนเปลี่ยนมาเป็น เอส เอ็ม เอส แอล เอ็ม สามร้อย เอส อี นะครับแต่ เอ็ม สามร้อย เอส อี เนี่ยไปเข้าลำโพงแล้วนะซึ่งลำโพงที่ผมใช้เนี่ยก็คือเจ้า Cliff นะครับ Cliff Pro Media Heritage ถามว่าอุ้ยใช้ Cliff คือถ้าเกิดว่าใครรู้นะครับ Cliff เนี่ยเขาจะเก่งเรื่อง Tactics Horn นะครับแล้วเสียงแหลมของเขาเนี่ยมันจัดจ้านสดใสนะครับถ้ามันได้เจอกับ DAC ที่มันสดใสเนี่ยไม่จะกลายเป็นรสจัดไปเลยนะครับแหลมคือบางทีซอโซ่สอเสือเยอะๆเนี่ยแสบหูนะครับบอกไว้ก่อน เอ่อด้วยความที่ว่าเจ้า เอ อี เก้า เนี่ยผมเป็นคนเปิดเพลงเสียงค่อนข้างดังนะครับ เอ อี เก้า เนี่ยเวลาเปิดดังเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือ อ่าเรื่องเสียงมันแผด แผดก็คือแบบว่า ถ้าฟังมันจะเหมือนดนตรีมัน มันแบบว่ามันมันมันกลบมันมันตีกันมั่วมันจะเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าชิ้นนี้คือชิ้นดนตรีแบบมันไปเหมือนเป็นรวมเป็นก้อนกลมๆอ่ะเข้าใจไหมเออผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะแต่คือมันเหมือนแบบมันไปปั้นเป็นก้อนๆเป็นดินน้ำมันอ่ะ แล้วแบบ พยายามจะฟังแยกชิ้นดนตรีว่าไอ้นี่มันคือชิ้นอะไรแล้วเสียงมันแบบมันจะแผดๆมันจะแบบออกแบบ เหมือนตะโกนร้องอ่ะประมาณนั้นอ่ะเออตะโกนร้องสู้เครื่องดนตรีอะอะไรประมาณนั้นอ่ะมันไม่เป็นมันเริ่มไม่เป็นความธรรมชาติแล้วพอเปิดดังๆนะครับสำหรับ อี เก้า ผมก็เลยว่า เอ๊ะกู กูลองไป แดก ดีๆสักตัวก็ เอ็ม สามร้อย เอส อี ถือว่าทำได้ดีมาก จริงๆ Impact Dynamic Bass ดีสุดๆสำหรับลำโพงคลิป เสียงเดียวคือมันจัดจ้านกับลำโพงคลิปมาก บางเพลงอาจบางเพลงผมก็ไม่ชอบผมชอบ อี เก้า มากกว่าบางเพลงแต่ แต่ส่วนใหญ่ overall นะ เอส เอ็ม เอส แอล เอ็ม สามร้อย เอส อี เนี่ย ผมโอเคมากกับมันนะครับโอเคมากๆนะครับ ก็ทีนี้พอ เอ็ม สามร้อย เอส อี มาละ ผม ผมไปโดน เค สิบเอ็ด อาร์ ทู อาร์ มา เออ ด้วยความที่ว่าผมอะไม่อยากได้ เค สิบเอ็ด ธรรมดาเพราะ เค สิบเอ็ด ธรรมดาสำหรับผมมันคือแบบ น้องเล็กน้องเริ่มต้น อาร์ ทู อาร์ ผมยังไม่เคยลองปกติผมจะลองเป็นชิปเป็นชิป แดก อันนี้เป็น R array เขาเรียกแบบ เป็นชิปที่เป็น R จริงๆอ่ะเออเป็น resistor อ่ะถ้าใครรู้จักใครเรียนอิเล็กทรอนิกส์จะรู้ว่า resistor มันเป็นยังไงเนาะไอ้ resistor เนี่ย นะครับมันจะเรียงเป็น array resistor นะครับซึ่งไอ้เจ้า FiiO เค สิบเอ็ด อาร์ ทู อาร์ เนี่ย มันมันเป็น fully balance เหมือน เอส เอ็ม เอส แอล เลย นะครับถ้าเป็น เค สิบเอ็ด ทั่วไปเนี่ย มันจะเหมือน มันไม่ใช่ balance แท้ตั้งแต่ต้นทางนะครับเจ้า เค สิบเอ็ด ธรรมดาเนี่ยเอ่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เค สิบเอ็ด นะครับ FiiO เนี่ย คือจากที่ดูไดอะแกรมมันอะ คือไอตัว ซี เอส อะ มันเป็นมันเป็น single end จากสเปคมันนะครับแล้วมันมาเข้า ไอตัว แอมอะ ไอ โอ พี เอ อะไรสักอย่างอะนะครับ ที่เป็นแอมของมันอะ มันมันเหมือนไม่ใช่ pure balance แท้ๆตั้งแต่ต้นทางแต่มันก็ยังถือว่าเป็น balance นะเพราะ output มันก็เป็น balance แล้ว แค่มันยังไม่ใช่แบบ balance ที่มาแต่ต้นทางเลยเข้าใจไหมเออผมก็เลยว่าเอ้ย ซี เอส อะเรามี สี่สามหนึ่งสามหนึ่ง อยู่แล้ว เออเรา เราลองเราลอง อาร์ ทู อาร์ ไหมเออเราก็ยังไม่เคยเล่น อาร์ ทู อาร์ ทีนี้ พอมาลอง อาร์ ทู อาร์ ผมก็ไปโดน FiiO มาอย่างที่บอกนะครับ ด้วยความที่ FiiO เนี่ย เห็นไหมมี R บวก R ลบ L บวก L ลบเป็น fully balance แท้ๆ fully differential to ยี่สิบสี่ bit อาร์ ทู อาร์ DAC array นะครับ ก็คือ balance ตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โหเสียงใสมาก ใสแบบ มัน ผมไม่เคยลอง อาร์ ทู อาร์ นะ เอาตรงๆ เออ ซึ่งเสียงใสมากนะครับ ก็แล้วผมมีหูฟังนะครับ อย่างเช่น ซี วี เจ นะครับ ซี วี เจ ตัว Vivian อ่า Moondrop ตัว คิว สอง Moondrop ไอตัว Array อะไรอะสักอย่าง Array สอง อะไรอะเออ แล้วก็จะมี บี จี พี Scale ตัว Pro นะครับ ก็จะมีหูฟังประมาณนี้ หูฟังผมไม่ได้เล่นแพงมากนะครับ หูฟังผมไม่ได้เล่นแพงมาก ผมบอกตรงๆว่า เค สิบเอ็ด เอาอยู่ทุกตัวสำหรับ ไอ อี เอ็ม เออ ผมยังไม่เคยลองหูฟังที่แบบไม่ใช่ ไอ อี เอ็ม นะ ที่โอห์มสูงๆ ยังไม่เคยเล่น แต่ ผมชอบในความใสของเสียงมาก ผมก็เลยเออ like ผม like ตัวนี้กับหูฟัง แต่พอไปต่อลำโพง กับ Klipsch ผมบอกเลยว่า Klipsch มันเป็นลำโพงขี้ฟ้อง นะครับ มันฟ้องว่า DAC ตัวเนี้ย มันใสจนแหลมแล้วแสบหูแบบฟังแล้ว Impact Bass อะกับลำโพง Klipsch อะมันไม่มี นะครับ คือด้วยความที่ว่า Klipsch อะเขาเป็น Single End นะผมก็ต้องต่อไอไอตัว เอ่อ เขาเรียกอะไรไอตัว อาร์ ซี เอ เนี่ยพอร์ต อาร์ ซี เอ หลังเครื่องออกไปหาลำโพง ซึ่งพอต่อออกไปหาลำโพง เกิดอะไรขึ้นครับ มันไม่ใช่มันแปลงจาก balance ลงมาเป็น single end อ่ามันมันจะลดทอนไปแล้ว ทีนี้พอฟัง เอ้ย เชี่ยเสียงแม่งแบบ มันยังไงไม่รู้ว่ะเบสไม่มี Impact สำหรับผมนะเบสมันไม่ได้มี Impact เท่า เอส เอ็ม เอส แอล แต่ฟังได้ แต่แหลมอะ เสียงแหลมเสียงเสียงความเสียงแอร์ย่านแอร์ของมันย่าน mid high อะไรของมันอะ มันมันแทงหูมาก <laughs> ผมก็เลยไม่ชอบนะครับอ่ะแต่ โดยรวมดีนะครับ ซึ่งถามว่า เฮ้ย คุณเคยลอง เค สิบสาม แล้ว เออ ถ้าใครติดตามเฟซผมคุณจะรู้ว่าผมได้ลอง เค สิบสาม แล้วนะครับ ถามว่า เค สิบสาม เนี่ยมันเป็นยังไง แม่งเหมือนไอ้เหี้ยนี่เลยครับไอ้ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ ไม่มีอะไรต่างกัน เออ คือมันเป็น อาร์ ทู อาร์ เหมือนกัน Op Amp ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันไหม แต่น่าจะน่าจะตัวเดียวกัน โอ พี เอ อะไรสักอย่างเหมือนกันนั่นแหละ ซึ่ง หรือ เอ็น เจ เอ็ม อะไรเนี่ยแหละเออ ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันแบบมีนัยสำคัญขนาดนั้น จนถึงต้องแบบต้องเสียเงินเจียดเงินอีกประมาณเอ่อ สี่พัน ห้าพัน เพื่อไป เค สิบสาม เข้าใจไหมเออผมก็เลยว่า โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน เพราะเรามี เอส เอ็ม เอส แอล อยู่แล้ว ถ้าผมยังไม่ได้ซื้อ เอส เอ็ม เอส แอล ผมอาจจะมอง เค สิบสาม เป็นตัวเลือกนะครับ เพราะว่ามี balance output ที่เป็น ช่อง balance ข้างหลัง ผมเปิดให้ดู เค สิบสาม เนี่ย นะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าถ้าผมยังไม่ได้ซื้อ เอส เอ็ม เอส แอล ผมอาจจะไปตัวนี้ เออ แต่ไม่รู้จะอยู่กับ Klipsch ผมได้หรือเปล่า เออ เอาง่ายๆเลย ซึ่งถามว่า Klipsch เป็น Single End แล้วคุณมึงต่อยังไงพี่เป็น balance คือผมใช้ตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงที่เป็นเอ่อ ของนักดนตรีนะครับ จะเป็นตัวแอม หูฟังไปต่อเข้า Klipsch อีกทีหนึ่ง แต่พยายามทำให้สาย Single End มันสั้นที่สุดนะครับ แล้วก็ต่อเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ไป เสียงก็ถือว่าใช้ได้ดีกว่า Single End วิ่งทั้งสายเลยนะครับ โอเคอยู่ เอ่อ สำหรับตัวเนี้ย เดี๋ยวผมรู้ตัวนี่แป๊บนึงนะ สำหรับตัวเนี้ยผมบอกเลยนะว่า เสียง ถ้าหูฟังคุณเป็นคนที่ character ของเสียงย่านเสียงสูงอ่ะมันไม่ได้เด่น มากๆอ่ะ ผมแนะนำว่าเออคุณลอง คุณลอง เค สิบเอ็ด ได้ แต่ถ้าเกิดว่าหูฟังคุณแบบ มีเสียงแบบความอุ่นความใสอยู่แล้วอ่ะ เค สิบเอ็ด มันจะยิ่งเพิ่มความใสเข้าไปอีกนะครับ มันจะใสเข้าไปอีก แล้วบางทีมันอาจจะใสจนแสบหูคุณเลยก็ได้เออนะครับ โอเค อ่ะ กลับมา ตอนนี้เรามี DAC ใช้คำว่า DAC ทั้งหมด สาม ตัวแล้วกัน อ่ะ เรียก เอ อี เก้า ว่า DAC ด้วยละเพราะว่า เอ อี เก้า ก็เป็นเหมือน DAC ตัวหนึ่งเหมือนกัน แค่มัน แค่มันเรียกว่า sound card เพราะว่ามันมันมัน input ได้ output ได้ อ่า มันแต่ interface ก็คือ interface นะ มัน input ได้อย่างเดียว อ่า DAC ก็คือ output ได้อย่างเดียว sound card ก็คือ all อ่า ประมาณนั้นนะครับ ถามว่าตอนนี้ ใช้ สาม ตัวอยู่ ใช้ตัวไหนบ้าง บอกได้เลยว่าตอนนี้คือ ใช้เอ่อ FiiO เป็นหูฟัง เอส เอ็ม เอส แอล เป็นลำโพงนะครับ ส่วน เอ อี เก้า ตอนนี้ วางไว้หน้าโต๊ะคอมเฉยๆใช้คำว่าวางไว้หน้าโต๊ะคอมเฉยๆแล้วกัน เพราะว่า ยังไม่รู้จะเอาไว้ใช้อะไร เพราะยังไม่ค่อยได้สลับฟังขนาดนั้น ก็มีมีสลับบ้าง เวลาจะคุยกับเพื่อน มันต้องสลับมาตัวนี้ เออ นะครับ แต่เดี๋ยวจะมีแปลงซื้อ ไมค์คอนเดนเซอร์ละ หรือไมค์ dynamic ละ เพื่อเอามาใช้นะครับ เราจะ ปลด เอ อี เก้า ไปไว้เครื่องอื่น เราจะเอา interface มาวางแทน เพราะผมมี เอส เอส แอล ทู Plus อยู่นะครับ ก็ จะได้ใช้ไมค์ได้ด้วยนะ แล้วก็จะใช้ FiiO ได้ด้วย ถามว่า FiiO เนี่ยผมใช้ทำอะไรเป็นหลักฟังเพลง ฟังเพลงผ่านหูฟังเลยนะครับ แล้วก็เจ้า เอส เอส แอล ก็ฟังเพลงผ่านลำโพงอ่านะครับ ก็ใช้ตัวอย่างถ้าใครรู้จักก็คือ Audirvana นะครับ ถามว่า ปกติใช้อะไรกันนะ Spotify ใช่ไหมใช้ Spotify ใช้เอ่อ YouTube Music อ่า Apple Music แต่พวกเนี้ยมันจะต่างออกไปอย่างหนึ่งคือ มันจะสามารถ connect กับ แดก ตรงๆได้เออ ซึ่งผมก็รู้ว่า Apple Music ทำได้นะ แต่ Spotify ทำไม่ได้ Spotify ยังไม่สามารถวิ่ง lossless ได้นะ เอาง่ายๆเลย ไอตัว Audirvana เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ คนเล่นเครื่องเสียงใช้ เออผมก็เลยอยากลอง ก็มี Audirvana นะครับ ตอนนี้ถามว่าที่บ้าน เมื่อก่อนใช้ Sound Card ใช้อะไรมาบ้าง ก็ เอ่อใช้มาหลายตัวนะครับ ใช้ใช้คำว่าใช้มาหลายตัวแต่ไม่ได้แบบว่าแบบโอ้ขมังเวทขนาดแบบสามารถอธิบายได้แบบเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ไม่ดี มันความความดีมันแตกต่างกันอย่าง อี เก้า เขามีความดีของเขาคือมัน switch op amp ได้ เออมันเปลี่ยน character ของเสียงได้ แต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่าเวลามันเร่งแรงๆ แล้วเสียงมันมันแผดๆอ่ะ เออผมไม่ชอบ นะ แล้วก็ single end <laughs> ปัญหาใหญ่ของชีวิตนะครับ แต่ Input มันเยอะ อี เก้า Input มันเยอะ มันเหมือน interface ย่อมๆเลย ใช้คำนี้ได้เลย แล้วก็มีแอปพลิเคชันปรับแต่งได้ ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่มีนะครับ ถ้าคุณอยากจะปรับ อี คิว คุณ คุณทำไม่ได้นะ คุณต้องไปหาโปรแกรมแยกมา แต่ อี เก้า เขามีมาให้ใน driver เขาเลยนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือ อี เก้า ใช้กับหูฟังเนี่ย ดีนะครับ ดี ปรับให้ใส่ได้ ปรับให้อะไรได้นะครับ แต่ผมต้องการความง่าย ผมใช้ Mac ด้วยนะครับ ใช้ Mac ด้วย เอ่อ เอ อี เก้า มันเลยไม่ตอบโจทย์นะครับ เอ่อ ประมาณนั้นเนาะสำหรับ เอ อี เก้า ก็เลยใช้ FiiO เป็นหูฟังตัวหลัก ถ้าถามว่าเอาเก้าใส่หูฟังมันดีไหมมันดีมากนะครับ มันไม่ได้แผด สำหรับหูฟังเพราะเราเปิดเบาๆ แต่กับลำโพงอ่ะ มันแผด <laughs> เออ ถามว่าตอนนี้ผ่านตัวไหนมาบ้างนะครับ ผมผ่านมาหลายตัวนะครับ ถ้าใครได้ใครเป็นเพื่อนใน Facebook ผมก็มี Soundblaster แซด เอ็กซ์ อาร์ นะครับ แซด เอ็กซ์ อาร์ เอ่อ Soundblaster Z แล้วก็ แดกของ Steel Series เองนี่ นะครับ เอ่อ Soundblaster Z นะครับ อืม แล้วก็ Steel Series Artist Pro นะ ก็คือใช้เซตคู่นี้เลย แล้วก็มา เอ็กซ์ ห้า ครับ ปัจจุบัน ก็ ขายทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะ เอ็กซ์ ห้า มันมีปัญหาเยอะ ลองไปดูนะครับ ปัญหามันจะเป็นเสียงขาดเสียงหาย เออ นะครับ ก็เลย ตอนแรกไป เอ็กซ์ ห้า สักแป๊บก็กลับมา อี เก้า เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ ห้า มัน มันได้ balance ดีนะครับ แล้วก็ ใช้ชิป แดก ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปด ของ Cirrus ซึ่งเสียงใสมาก แต่มันขาดอรรถรสของเบสไป ส่วนตัวผมนะ ขาดอรรถรสของเบสไป นะครับ แล้วก็ปัญหาเยอะนะครับ สำหรับ เอ็กซ์ ห้า ก็เลยอยู่กับผมได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ นะ เอ็กซ์ ห้า อืม จบไปสำหรับ เอ็กซ์ ห้า นะครับ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ตัว เอ็กซ์ ห้า เนี่ย ราคาก็พอๆกับ เอ อี เก้า ก็ อืม ระดับ tier เดียวกัน แต่เป็น external กับ internal แค่นั้น แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ อ่ะ ทีนี้ที่บ้านก็ตอนนี้ก็จะมี อ่า ในครอบครัววงการคอมผมเนี่ย จะมีรุ่นพี่นะครับ ใช้กัน แล้วก็มีรุ่นน้องนะครับ ก็จะรวมกันทั้งหมดตอนนี้มี สาม ตัวนะฮะ ไป เก้า นะครับ เอ่อ แล้วก็มี เอส เอ็ม เอส แอล นะครับ เอ็ม สาม ร้อย เอส อี แล้วก็ FiiO เค สิบเอ็ด อ่า ตอนนี้ที่ใช้กันอยู่นะครับ ก็จะเป็นการแชร์กันครับ เพราะว่าพวกผมเป็นชุมชนหูเทพนะครับ อยู่กับ onboard ไม่ค่อยได้ ถ้าใครใช้ onboard อยู่อ่ะเขาก็จะบอกว่า เอ้ยพี่ onboard ผมอ่ะมันเสียงดีแล้ว สำหรับผมอ่ะ ถ้าตอนยังไม่ได้ฟัง sound card พวกนี้ผมก็ว่ามันเสียงดี แต่พอได้มาฟังพวกนี้ มันรู้สึกว่าการแยกมิติของเสียงมันทำได้ดีกว่ามาก แล้วก็ เอ่อ character อะไรต่างๆ มันเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับ รายละเอียดเสียงอะไรต่างๆ ชิ้นเครื่องดนตรี การแยก stage ดี ดีมากๆนะครับ ดีมากๆ แต่ยังไม่ถึงขั้นไปสายแลนหรือว่าเอ่อสาย optic สาย coax สาย ยู เอส บี นะ คือผมยังคิดว่ามันเป็นดิจิตอลอยู่ มันศูนย์หนึ่งนะครับ อ่ะ เรื่องนี้เราจะไม่คุยกัน เพราะเดี๋ยวเป็นดราม่าเนาะ อ่ะ เอ่อ ตอนเนี้ยมีแค่ อี เก้า ตัวของผมนะครับ ที่ถูกโม op amp เป็น มิว นะครับ ศูนย์สาม กับ มิว ศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ่อ เพราะว่าผมอยากลองเปลี่ยน แล้ว มิว ก็เสียงดีอย่างที่ว่าจริงๆนะครับ ถ้า ถ้า อี เก้า ไม่แพ้ผมก็คงไม่ไปหาซื้อ DAC ใหม่มาใช้ อ่า และอีกอย่างก็คือเจ้า อี เก้า เนี่ย แม่งใช้กับ Hackintosh ไม่ได้นะครับ ก็เลย โอเค อดไปนะครับ อี เก้า เดี๋ยวจะมีแปลงถอดออกนะครับ แล้วก็จะไปหาใส่เครื่องอื่นหรือไม่ก็ขายทิ้งนะครับ อืม โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่อง sound card นะ มีอันนี้รูปล่าสุดก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะนะครับ ก็ใช้ได้ตามที่ใจคุณศรัทธาเลยว่าคุณอยากเลือกตัวไหน แต่ถ้ามาถามผมว่า เฮ้ยพี่ตัวไหนเล่นเกมดีกว่ากัน เอาตรงๆไหม ผมเป็นคนฟังเสียงตีไม่ออก มันต้องฝึกแยก เออ ถ้า ถ้าเอาตาม ตามนักเกมเมอร์นะ ที่ ที่ผมเห็นเขาใช้ใช้กันอะ FiiO เค สิบเอ็ด เค สิบเอ็ด อาร์ ทู อาร์ เอ็กคูลูเซียใช้ เค สิบสาม ใช้ เค สิบเอ็ด อาร์ ทู อาร์ อย่างเงี้ย แล้วก็กับ Solomon เนี่ย อ่ะ คุณก็ลองไป เค สิบเอ็ด ดูก็ได้ อ่ะ นะ ถ้าสำหรับที่ผมเห็น แต่ผมไม่ได้การันตีว่ามันเล่นเกมแล้วมันแยก stage ดีว่าตัวไหนแยก stage ดีกว่า หรือแบบความกว้างมิติของเสียงอะไรดีกว่านะครับสำหรับในเกมเพราะผมฟังไม่ออก แต่ถ้าเพลงอ่ะ ถ้าคุณชอบใสเสียงใสเลยนะ FiiO อาร์ ทู อาร์ ตัวเลือกเลย ถ้าคุณชอบความอุ่นๆ แบบเดิมๆเลยนะ อุ่นๆ นวลๆ เสียงร้องชัดๆ อี เก้า ถ้าเป็นคุณเป็นคนชอบความ Impact มี Dynamic คุณไป เอส เอ็ม เอส แอล นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ คลิปนี้ได้ตัด on air วันไหนไม่รู้นะครับ เจอกัน